ตัวใหม่นะครับกับ PARD NV 008 SP เวอร์ชัน2นะครับ ตัว LRF รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2025 มาถึงเมืองไทยแล้วนะฮะ100 ตัว ภาพชัดมากๆนะฮะปรับความคมชัด ความสว่างได้ 3 ระดับเลยนะครับ ระยะการส่องก็นะตั้งแต่ 10 เมตรจนถึงนู่นเลยนะครับ ประมาณ 100 เมตรโดยประมาณนะครับ ลากได้อีกก็100 กว่าเมตรได้ แต่เวลาเรายิงกันก็ประมาณไม่เกิน100 เมตรหรอกเนาะ ข้างนอกมืดนะครับ มืดตื้อเลยนะฮะดูนะฮะนี่มืดนะครับ นี่นะฮะเห็นไฟไกลๆเลยนะ แต่มืดมากนะครับ และดูในกล้องนะ สลับมาที่แพนมาที่ในกล้องอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ ชัดมากๆนะครับ เส้นเล็งสลับสีไฟได้สีแดงสีเขียวนะครับ อันนี้นะครับเปลี่ยนเส้นเล็งจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ ชัดเหมือนเดิมนะครับ ชัดมากเลยนะครับ เส้นเล็งนะครับ เปลี่ยนสีไฟได้สีแดงสีเขียวนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ให้ดูนอกนะ เห็นไหมครับ มืดตื้อๆนะครับ มืดมากเลยนะครับ เหมือนเดิมแพลนกล้องมาในกล้องอินฟราเรด PARD 008 SP ตัวใหม่เวอร์ชัน2 เห็นไหมครับ ชัดมากเลยนะครับ รุ่นใหม่ปี 2025 นะครับนะครับเดี๋ยวไปดูเต็มๆได้นะฮะ ที่ช่อง YouTube คลองถมพลาซ่าเรานี่แหละครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้นะฮะมีอินฟราเรดตัวใหม่ของ PARD นะครับ PARD NV 008 SP เวอร์ชัน2นะครับ วันนี้ก็ไลฟ์กลางคืนเนาะถ่ายวีดีโอกลางคืนอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ PARD NV 008 SP เวอร์ชัน2 ตัวใหม่เนี่ยตัว LRF เนี่ยเป็นตัวปี 2025 นะครับ มาใหม่ล่าสุดนะฮะเข้ามาเมืองไทยใหม่ล่าสุดเลยนะครับ การทดสอบชัดมากนะครับ ก็เห็นแล้วเนาะตาม teaser หน้าคลิปที่ผมถ่ายเอาไว้นะครับ เดี๋ยวบอกสิ่งที่แถมก่อนนะครับ ก็จะมีคู่มือให้อยู่แล้วนะฮะเวลาเล่นเราดูคู่มือเป็นหลักนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ให้ดูคู่มือเป็นหลัก ผมจะสอนได้คร่าวๆอย่างเดียวนะครับ คู่มือนะครับ ซองใส่นะฮะแล้วก็นี่สายสะพายสายสะพายนี่ก็คือ เอาไปคล้องนะฮะเอาไปคล้องกับกระเป๋านะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้สว่างหน่อยกระเป๋าเนี่ยก็คือกระเป๋าตัวนี้นะครับ นี่ มันจะมีตัวคล้องข้างๆเห็นไหมครับ นี่นะฮะ กระเป๋ายังดีนะ แข็งแรงมากนะครับ กระเป๋ายังดีมีซิปรูดนะครับ ของ PARD นะฮะอยู่ในกล่องยังดีนะครับ อยู่ในกล่องยังดีเลยนะครับ ตัวใส่ถ่านเวลาเราไปออกล่าออกข้างนอกก็เอาตัวนี้ใส่ถ่านกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ตัวรางมีให้นะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าใช้ยังไงนะครับ ตัวชาร์จ USB มีให้นะครับ ถ่านมีให้2ก้อนนะฮะพร้อมแท่นชาร์จนะฮะนี่แท่นชาร์จนะชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากชาร์จกับ USB ก็ชาร์จไฟบ้านอันนี้ได้เลยนะครับ ตัวไขรางนะครับ พร้อมขาจับ มีครบเลยนะครับอ่ะบอกรวมๆอันนี้แล้ว เดี๋ยวขอนั่งแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะนั่งอธิบายง่าย ๆนะครับ เพิ่มความสว่างไปอีกนิดนึงนะครับ อ่ะนะครับ ดูที่ตัวมันก่อนนะฮะเดี๋ยวจะสอนการใส่รางก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะอินฟราเรดนี่เนาะ ดูนี่นะครับ ตัวเนี้ยคือตัวใส่รางเขาจะมีน็อตให้มา3ตัวเห็นไหมครับ มีตัวรองซิมด้วยนี่นะฮะหลายคนสงสัยว่าเป็นตัวอะไร ใส่รองนี่นะก่อนใส่รางสำหรับต้องการให้รางเนี่ย กระดกขึ้นกระดกลงนะครับ กระดกขึ้นกระดกลงเนี้ย มากน้อยนะครับเราใส่ตัวรองซิมนี้เพิ่มได้นะครับ จะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย การใส่รางก็ง่ายนะครับ นี่นะฮะ ตัวรับรางใส่รางแค่นี้เอง เห็นไหมครับ ใครต้องการสลับไปทางฝั่งไหนใส่ได้เลยนะฮะใส่ง่ายแล้วเอาน็อตไขแค่นั้นเลย ส่วนรางจับนี่ขอบอกรางจับหน่อยนะครับ จับได้ตั้งแต่ 11 มิลจนถึง 22 มิลเพราะรางเนี่ยมันเลื่อนได้เห็นไหมครับ รางมันเลื่อนได้นะครับนี่ จับได้ตั้งแต่ปืนรางเล็กยังรางใหญ่เลย ลูกกรดปืนลม ปืนไรเฟิลปืน M ที่มีรางใส่ได้หมดเลยนะครับ เป็นเหล็กอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับ แถมฟรีนะครับ แถมฟรี แค่ถ่านก็คุ้มละมีให้2ก้อนนะครับ เวลาเราชาร์จเต็มๆเนี่ยก็ใช้สูงสุดนะ ต่อเนื่องก็ได้ถึง 2-3 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ถ้าเปิดเปิดปิดปิดก็ได้มากกว่านั้น แต่ต้องบอกก่อนอินฟราเรดอ่ะมันกินถ่านนะครับ ย้ำเลยนะครับ นี่นะฮะบอกลูกเล่นคร่าวๆเนาะตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยเป็นราง 20 มิล 22 มิลสำหรับใครต้องการจะใส่แบบเลเซอร์เพิ่มก็จับตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะเปิดฝาได้นะ ให้ดูนี่นะครับ เปิดฝาก็เป็นตัวใส่ memory นะฮะแล้วก็ชาร์จ USB ตัวนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้ากล้องเขาวางหน้ากล้องไปทางนี้นะฮะเวลาเรายิงนะครับหันหน้ากล้องไปอย่างนี้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ลูกเล่นก็ง่ายๆ ฝากระดกนะด้านหน้านะครับ มีปรับหลานะ หมุนหลาด้านหน้าตรงนี้นะฮะมันหมุนได้นะครับ ให้ภาพชัด นี่หมุนช่วยกับปรับหลาตาหลังเห็นไหมครับ ปรับหลาด้านหน้า ปรับตาหลังหมุนไปด้วยกันนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวปรับหลาด้านหน้าเนี่ยเขามีแง่งให้เราดึงหมุนด้วย นี่นะฮะแง่ง ดึงออกมาเห็นไหมครับ แล้วก็หมุนซูมได้นะครับ นี่หมุนหลาโทษทีนะเป็นหมุนหลานะครับ นี่เห็นไหมครับ ต้องการให้ภาพชัด หมุนหลาตัวนี้หมุนปรับตาหลัง ภาพชัดแน่นอนอย่างที่ผมส่องต้นคลิปเลยนะครับ ฝากระดกหน้าปิดได้นะครับ หลอดหน้าพวกนี้คือเป็นหลอดอินฟราเรดนะครับ เราซูมกว้างซูมแคบได้หลอดอินฟราเรดเนี่ยดึงขึ้นดึงลง ง่ายนะครับ นี่นะครับลูกเล่นแค่นี้ตัวนี้เป็นยางนะ ยางกันเบ้าตาเวลาปืนกระแทกเนี่ยมันกันเบ้าตาเราได้นะครับ ลูกเล่นก็ง่ายๆ PARD แท้เนี่ยลูกเล่นง่าย ตัวใส่ถ่านก็อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดฝามาถ่านใส่ ถ่านอินฟราเรดมันจะหน้าแบนทั้งสองฝั่ง นี่นะฮะแบนทั้งสองฝั่ง แต่เอาหน้าแบนนะฮะที่มีวงเนี่ยวงเล็กเนี่ยใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็ปิดฝา ปิดให้แน่นนะครับ ปิดแค่นี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเอามือนิ้วนี่ช่วยหนึ่งสักนิ้วหนึ่งนะครับ คือการปิดเนี่ย มันจะมีสปริงดันออกมา เราใช้นิ้วนี้ช่วยสักนิ้วหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็หมุนปิดเข้าไป แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ นี่เองแค่นี้ นะครับ ตัวเปิดปิดนะฮะคือนี่ปุ่ม on ปุ่ม on off เปิดปิดคือปุ่มนี้นะครับ นี่เปิดปิด เปิดปิดตัวนี้นะครับ ลูกเล่นก็ง่ายๆนะครับ มี4ปุ่มเล่นง่ายๆนะครับ แต่ลูกเล่นมันเยอะนะครับย้ำว่าลูกเล่นมันเยอะนะครับ ต้องเข้าไปดูนะ อย่างตัวแรกเนี่ยก็เป็นปุ่มเมนู ปุ่มนี้2ปุ่มเนี่ย เวลาเราเข้าเมนูแล้วนะปุ่มเนี้ยจะเป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลง2ปุ่มนี้ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้ ถ้าเล่นทั่วๆไปนะครับ การเปิดระบบอินฟราเรดปุ่มเนี้ยนอกจากเป็นปุ่มเลื่อนขึ้นแล้วเนี่ย ยังเป็นปุ่มระบบอินฟราเรดด้วยกดค้างไว้นะครับ นะกดค้างไว้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดอินฟราเรดมองกลางคืน แล้วถ้ากดปล่อยกดปล่อยกดปล่อย มันจะสามารถเพิ่มความสว่างได้อีก3ระดับเลยตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นปุ่มซูมนะครับ นอกจากจะเป็นปุ่มเลื่อนลงแล้วเป็นปุ่มซูมด้วยนะกด กดกดมันก็จะซูมเข้าซูมออกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นอกจากเป็นปุ่มโอเคแล้ว จะเป็นปุ่มที่มีสีเลข0ขึ้นมา เพื่อให้เรามองได้ชัดขึ้นนะครับ เล่นง่ายนะฮะถ้าไม่รู้อะไรแล้วก็เข้าปุ่มเมนูนี่นะฮะแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูนะครับ ชอบอันไหนก็กดโอเค ปุ่มเมนูเนี่ยมีเพิ่มสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงได้เยอะแยะเลยนะครับ การตั้งก็เข้าไปตั้งข้างใน เมนูนะฮะการตั้งนะครับ อันนี้คือก็สอนกันไม่ได้ มันต้องไปฝึกกันเองนะครับ เส้นเล็งมีสีแดงสีเขียวเปลี่ยนสีได้นะครับ เราเข้าไปดูในเมนูแล้วฝึกเล่นเอานะครับ ผมเนี่ยขนาดเล่นได้คร่าวๆเนี่ยโอ้โหก็นั่งเล่นครึ่งวันนะครับ ครึ่งวันก็ยังรู้ไม่หมดเลยมันเยอะจัดนะครับ เราก็ต้องไปฝึกนะฮะเมนูคู่มือเขามีให้นะครับ เราต้องนั่งเล่นนะบางทีถามผมผมก็ไม่รู้หมดหรอกนะครับ เพราะเราบางทีก็ไม่มีเวลาเล่นเหมือนคนใช้เนาะ ลูกค้าซื้อตัวเก่ากันไป 008 08S นะฮะ 08 SP ตัวเก่าโอ้เขาเล่นชำนาญกับผมเยอะนะครับ มาใหม่นะฮะ100ตัวร้านปืนแจ้งมานะครับ เนี่ยคู่มือเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เข้าไปนั่งเล่นนั่งศึกษาได้เลยนะครับ เนี่ย เยอะมากเลยนะครับในเนี้ยมีเยอะมากเลยนะครับ ให้เราศึกษานะครับ แต่ <coughs> พอเล่นเป็นแล้วก็เป็นเลย เป็นตัวนี้มันก็เล่นเป็นหลาย ๆ รุ่นเลย เพราะว่า ระบบนี้มันจะคล้ายๆกันหมดนะฮะไม่ว่าตัวเก่าตัวใหม่ มันอาจจะต่างกันแค่รูปทรงนิดๆหน่อยๆนะครับ ลองเล่นลองศึกษาดูนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมครับผม สวัสดีครับ